ผมเคยมาแล้วมันมีมังกรตัวหนึ่งนี่ไงมังกรฟ้าแห่งภูผาหินคม ตัวไหนวะ ตัวที่เราล็อกอยู่นี่เหรอ โอเคตัวที่เราล็อกครับ ทำไมเขาต้องตีกันน่ะแล้วเรา เราจะเข้าไปแจมตรงไหนวะ อ่ะจังหวะจังหวะนี้แม่ง นี่แน่แจม เรามันสายแจมอยู่แล้วครับเขาคงไม่ทำอะไรเราหรอก เขากำลังยุ่งอยู่อีกตัวนี่โดนเข้าไป อย่าร้อง อู้ทำไมเลงกูอะโอ้เอ้ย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 เดี๋ยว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  มันจะโดนลูกหลงนะ เราต้องรอให้เขาตีกันให้ตายเนี่ยนี่ผ่านละ มันเป็นมังกรประเภทเดียวกันไหม ผมรอให้เขาตีกันให้ตายแล้วกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนจะถึง <laughs> เรา เราเล่นเวทระยะไกลแล้วกันครับสายแจมอยู่แล้ว เอ่ออันนี้ได้อันนี้ได้เราใช้ นี่เฮ้ยกดผิด โอ้ย แม่งวุ่นวายจัดตัวไหนเนี่ยไอตัวนู้นไอตัวนี้มีหลอดเลือด มาดิ ยิง นี่เนี่ยโดนเข้าไปสามร้อยสี่ร้อย เฮ้ยยายายาขอร้องขอร้องตีกันเองก่อนตีกันเองก่อน เออค่อยตีกัน นี่แน่เล่นแม่งเอ้ยตัวนี้พ่นไฟหนีละหนีละเราหนีดีกว่า ไม่อ่าได้ได้ช่วยกันช่วยกัน เล่นมันครับไม่ล้มด้วยไอหมอนี่เก่งจัดแล้วทำไมมันเล็งผม อู้ ยายายาอีกตัวก็มีตีตัวไปดิ หายละอุ้ยก้อนหินนี้ดีว่ะแม่งตามด้วยโอ้โหมาส เดี๋ยวกูโดนไฟใครอ่ะ เฮ้ยยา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 ตีกันเองตีกันเองตีกันเองตีกันไป โดนปีกใครอ่ะ นี่แน่เราต้องใจเย็นๆนะ มันล้มมันล้มตะกี้มันล้ม หายแล้วเปลี่ยนฝั่ง เออ ได้อุ๊ยเหมือนจะถึงนะน่ะ ไอตัวนี้เลือดเหลือเท่าไหร่แล้วครึ่งหลอด เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยโอ้โหแล้วถึง โอ้โหเหลือเชื่อ เดี๋ยวก่อน โอเค อยู่ไหนวะไอตัว อ้าวชิบหายละ ไม่มีของว่ะแป๊บนะเก็บเก็บก่อน ตัวไหนคือตัวที่ผมต้องตีเนี่ย ไอตัวนี้ป่ะโอเคถูกละเออตีกันไป เป็นวอตไฟที่มันแปลกนะตรงเนี้ย เซ็งว่ะ บินอีกแล้วมึงมาตีกับกูเฉยๆดิไม่ต้องมีอีกตัวได้ไหมขอร้อง เอาแล้วล้มแล้ว ล้มแล้วก็วิ่งดิ วิ่งอย่าติด อุ้ยไม่ทัน แม่งเอ้ยเร็วจังวะ เราติดอะดิอุ้ยไฟมาไฟมา อะไรตัวนั้นจะตายอะ ชิบหายแล้วไงโดนลูกหลง อุ้ยรอดเฉยไว้ตายแล้วรอด รอดรอด นู่นๆเราล่อไปหาตัวนู้นครับ อืม การโจมตีมันก็แรงนะ ทำไมมันแทบไม่ค่อยเข้ากันเลยวะ มังกรประเภทเดียวกันต้านกันเหรอ โดนเข้าไป ตัวนี้ใกล้ตายแล้ว เราจังหวะนี้แหละลอยไปเรื่อยๆ เฮ้ยชิปอู้เฉียดเฉียดหลัง มันหันมาเล่นเรา ขอเลยนะขอรอบเดียวเหอะแม่งลำบากที่หาย ไปไหนแล้วน่ะ <laughs> ตัวนู้นไปนู่นในตัวนี้มานี่ ยิงพลังใส่มัน ล้มไป ล้มไป ไม่โดนอีก เช็คเลือดไอ้ตัวนี้ดิโอ้ใกล้ละใกล้ละเดี๋ยวว่าเราช่วยไอ้ตัวไอ้ตัวนี้แล้วไปตีตัวนี้ให้มันตาย จะได้เคลียร์ง่ายๆ เล็งเราปะ ไม่ถึงวะ โอเค ค่อยๆครับ ล้มยัง ยังไม่ล้มไม่ได้ตั้งใจนะตะกี้โทษที เดี๋ยวมานาผมหมด วิ่งเลยโดนอยู่โดนอยู่อุ้ยอุ้ยโดนใครวะใครทำผม เอาเราเรียกเราเรียกได้อะเนี่ยไปไหนละไอตัวนั้นอะ อ๋ออยู่นู่น เล็งใครอะเรา ไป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  ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เก็บรูนแป๊บ อุ้ยโอ้โหไฟมันจะถึง เฉียดไปนิดเฉียดไปนิด นี่แน่ค่อยๆครับล้มยัง มันหันมาหาเราแล้วดึงความสนใจ เราทำงานกันเป็นทีมเราอยู่กันแบบครอบครัว เออหลบก่อนหลบก่อน นี่แน่ ตายไหม ตายเหอะ ตายเหอะเอาโดนปีกใครอุ้ยโอ้โห เอ้ยเอ้ยติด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  ล้มเหอะไม่ล้มอีกละ ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไงเราพ่นไฟกันไหม อุ้ย โอ้โหแม่ง มังกรตัวเดียวก็วุ่นวายพออยู่แล้วนะแล้วแม่งมีสองตัวมาตีกันเอง แล้ว อุ้ยโอ้โหตายทั้งคนทั้งม้า โอ้เซ็งเลย เป็นการต่อสู้ที่เซ็งมากเลยนะรู้ไหม มึงตีกันไปดิอย่ามายุ่งกับกู โอ้อีกตัวโอ้ยพ่นไฟชิบหายละหลบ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  สายฟ้าวะ เดี๋ยวนี้มันพ่นไฟใส่เรา กูโดดอุ้ย อื้อหือมามากู มากูตายง่ายตายได้มาก เติมดิมีบัฟเทอร์เลนไหมเนี่ย เอาลืมกินอันนี้ว่ะหามามาลิครับจังหวะนี้แหละในระหว่างที่มันตีกัน นี่ไงโดนเข้าไปโดนอยู่มั้ง ตัวไปไหนละมันหันมาแล้ว โว้ว โว้ว เกือบโดน ช่วยตีกันให้โดนครับ นี่แน่ นี่แน่ ไฟใครอะ ยา ศัตรูมึงอยู่ข้างหลัง บอกว่าศัตรูอยู่ข้างหลังไงฮะ เอาล้ม โดนนะล้ม ล้มก็โดนนะ จิ้มแม่ง นี่แน่ ไปเชอเลนหนี เราตีเราชิ่งอุ๊ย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 อะไรอะเกิดอะไรขึ้น อยู่ไหนวะอีตัวอยู่ไหน ชิบหายละ เราต้องอ้อมไปทางนู้นครับเราไปอยู่ระหว่างกลางไม่ดีไม่ปลอดภัย ตีกันดิ เดินไปไหนวะโดนจิ้มทีเดียวกระเพกเลยเหรอ เออค่อยๆค่อยๆไอตัวนี้เมื่อไหร่จะตาย เลือดเหลือเยอะอยู่นะ ชิบหายละ มันพ่นไฟแบบกวาด อู้รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ มันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว พ่นไฟแบบกวาดแล้วครับ มันเล็งเราใช่ไหมน่ะมันโกรธเราอยู่ใช่ไหม โดนเข้าไป วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วกระโจนเข้าไป นี่แน่โดนหันไปตัวนู้นตัวนู้น ตัวนู้นจะพ่นไฟแล้วน่ะ <laughs> ลุมลุมแม่ง สองตัวนี้มันต่างกันยังไงวะอ๋อไอตัวนี้มันเป็นมังกรไฟสายฟ้า ชิปหายละ ใกล้ไปหน่อย โอ้โหเติมเลยเติมเลยเธอเล่นเธอเล่น เติมตัวเองด้วยเกือบตาย ประมาทไปหน่อยเมื่อกี้นี้ นี่แน่ซ้ำ ไอตัวนู้นก็พ่นไฟ ถึงปะถึงเราปะ ไฟแม่งไกลมากเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมา มันไม่ส่วนตัวพ่นไฟเลย หายไปแล้ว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  นี่แน่ล้มปะ ไม่ล้มอีกใครพ่นวะ โอ้โหแล้วแม่ง พ่นไฟคู่โดนอือหือนึกว่าจะโดนละ ไม่ต้องหันมา นี่แน่ เอาล้มอีกแล้วครับ ล้มอีกแล้วครับพี่น้อง ล้มอีกแล้วเหรอจิ้มเข้าไปดิล้มอีกแล้วอ่ะ นี่แน่ อุ้ย โอ้โหจังหวะไม่ดีไปเธอเล่น ไป วิ่งสุดชีวิตอย่าคิดโอเค เอาลงไฮไลท์ได้บอกว่าเนี่ย โอเคจังหวะนี้เราเรียกคนมาช่วยเลยแล้วกันครับมันกำลังจะตาย ต้องรีบเคลียร์ให้เร็วที่สุดผมไม่อยากเล่นซ้ำ แบบนะเลือกเลือกของโอเค อ่าซ้ำเฮ้ยกดผิด ตายแล้วหนึ่ง แล้วมันพ้นไฟไม่ได้เลยแรงโคตรถ้าพ้นไฟเนี่ย ไปเร็วลุย ทืบมัน นี่แน่โดนตายไหม ยังอีก นี่แน่ โอ้มึงถึกมากนี่แน่ นี่แน่ ยังอยู่ยังอยู่ ตายเหอะเรียบร้อยครับเคลียร์ โอ้ ใครหัวเราะอ่ะ <laughs>